สำหรับคลิปล่าสุดนะครับ คนก็ได้เบิ่งเป็นล้านเนาะครับเนาะสำหรับคลิปที่มีปัญหานะครับที่บอกว่าครูไปเตือนแล้วนะครับก็ยังเอาคลิปมาลงคือตอนนี้ก็นั่นแหละครับก็มีเพจนะครับเพิ่นได้ออกมาบอกตอนนี้คนดูเป็นล้านแล้วเด้อเออให้ปรับปรุงตัวจังไดก็ปรับไปละครับมันเป็นเรื่องกฎระเบียบหรือข้อกำหนดข้อบังคับของเขานะครับว่าห้ามเฮ็ดห้ามกระทำเฮากะอย่าเฮ็ดซะดีกว่านะครับเฮาสิไปฝืนบ่ได้เด้อครับเพราะหยังมันอยู่ในสังคมคนหลายแล้วมันบ่คือเก่าแล้วเด้บ่แม่นสิอยู่แต่กับป้าสองคนหรือว่าอยู่ในโรงเรียนน้อยๆที่มีคนบ่กี่คนสิเฮ็ดอิหยังก็ได้เมื่อเพิ่นบ่มีข้อห้ามเนาะครับแต่อันนี้มันมีข้อห้ามคนหลายลูกผู้ใหญ่ลูกผู้โตเขาเจ้าก็มาเรียนหลายนะครับเนาะเพราะว่าผู้ใดก็อยากให้ลูกตัวเจ้าของเรียนภาษาภาษาเมื่อเขามาอยู่สังคมเมืองครับต้องปรับตัวปรับปรุงตัวให้มันดีขึ้นนะครับในการสิเฮ็ดอีหยังบ่แม่นสิเอาแต่ใจตัวเจ้าของว่ากูสิเฮ็ดแบบนี้กูสิลงแบบนี้เอาแบบนี้ตามใจกูอย่าคิดนะครับมันบ่ได้ง่ายอย่างที่คิดการที่เขามาอยู่สังคมนะครับเราต้องพัฒนาแก้ไขอีหยังแน่นะครับเนาะเพิ่นบอกว่าให้ฮู้จักความแน่เออเบิดคำสิเว้านะครับนี่คือข้อความ เอฟ ซี นะครับบางคนก็สนับสนุนบางคนก็ว่าบ่ดีบ่ถูกบ่ควรเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ห้ามแล้วเป็นหยังคือเฮ็ดจังซั่นเนาะครับเนาะเออบางคนนะครับบอกว่าเอออดสาวาฟ้องในครูเอ้ยเตือนแล้วว่าอย่าถ่ายก็ยังถ่ายอยู่จังซี่เนาะครับบอกว่าจริงถ่ายเป็นคลิปเขาเตือนแล้วก็บ่ควรเอามาลงหรือเบอร์หน้าก็ได้บ่บ่แม่นแนวขำเด้แบบนี้แสดงว่าทำได้แต่คิดผิดค่ะมันคนละสังคมกันตอนนี้กรุณาปรับตัวด้วยอย่าอ้างว่าบ่รู้ไม่อ้างหรอกคนตีมึนไปเรื่อยบ่แก้ไขแล้วก็บ่ปรับปรุงตัวเลยผลกระทบมันสิตกอยู่กับลูกถ้าบ่ปรับปรุงตัวเจ้าของสังคมคนมีเงินเรื่องมารยาทเขาบ่สอนบ่บอกกันนะคือคุณต้องรู้อยู่แล้วจะมาบอกว่าบ่รู้บ่ได้ผลกระทบโดนที่ลูกเต็มๆเหมือนคุณว่านะครับเบอร์บ่เบอร์ก็บ่สมควรเอาลงนางจะเห็นใจใครเป็นบ้างกับการกระทำของนางกลัวครูจะโดนด้วยเผลอๆอาจจะโดนพักงานยาวบ่มีกำหนดครูน่าจะบอกให้นางลบออกและบอกห้ามโพสต์ลงโซเชียล ถ้าผู้ปกครองเด็กในคลิปมาเห็นนี่ไม่ใช่นางคนเดียวที่จะโดนฟ้องเผลอๆอาจจะเป็นทางโรงเรียนและครูก็โดนด้วยนะครับนี่บางคนก็บอกโดยความเป็นห่วงนั่นแหละครับว่าบ่ให้เฮ็ดนะมันมันบ่แม่นแนว ที่ดีนะครับเพิ่นห้ามแล้วนะครับ แล้วบางคนนี่ครับมันมองไปขนาดนั้นนี่ครับถึงรายได้เนาะครับเนาะเพิ่นบอกว่าเจ้ารู้บ่ว่าใครฉลาดใครโง่คิดดูให้ดีนะเขาถ่ายคลิปคลิปหนึ่งเป็นเงินเท่าไหร่ยิ่งคลิปนี้ยอดดูเป็นล้านเขาสิได้จากคลิปประมาณจักบาท เจ้าด่าเขาแสเขา เจ้าได้ความสะใจแต่เขาได้เงินเขากับบ่สนแล้ว มันคือความฉลาดของเขา พยายามให้คนว่าคนแสะอยู่แล้วเพื่อสิได้เงินในส่วนนี้เนาะครับนี่ก็เป็นการปรับกลยุทธ์ใหม่เพิ่นว่าจั่งซั้นในของ เอ่อ คนที่ทำผิดแล้วก็ขอห้ามอีหยังนี่บ่สนแล้วเว้าเรื่องมึนตาใสจังซี่นะครับ มันก็เลยให้คน ว่า บ่ดีเนาะครับบางคนว่ารวยแล้วโดนสังคมสาปแช่งอันไหนคุ้มกว่ากันลองคิดเบิ่งดีๆนะ สังคมคนมีเงินเรื่องมารยาทเขาไม่สอนกันนะคะคุณต้องรู้ว่าต้องทำตัวยังไง แล้วถ้าได้เป็นล้านพ่อแม่เด็กในคลิปฟ้องโรงเรียน แล้วก็ฟ้องกับโตผู้เอามาเผยแพร่แล้วมันสิเงินมีเงินพอใจเขาบ่ล่ะ เด็กในโรงเรียนก็บ่แม่น เอ่อ ขี้ริ้วขี้เล่นะครับบ่แม่นไก่กาแล้วก็ต้องมีฐานะระดับหนึ่งพอสมควรถึงสิเข้าไปเรียนได้ นี่นะครับนี่ก็บางคนก็มองแบบนี้นะครับว่ามันเกี่ยวกับผลประโยชน์เกี่ยวรายได้เนาะบางคนก็พยายามเฮ็ดให้แซะจังซี่ตลอดนะครับ เฮ็ดจังได๋หิวแสงจังซี่นะครับเพื่อสิให้ตัวเอง มีคนเบิ่งคนเข้ามากดไลค์กดแชร์ ไปว่าตัวเจ้าของถูกด่าจังซี่แฮงมักคนคอมเมนต์นี่แฮงมักจังซี่นะครับว่าให้ของโดนด่าหลายๆโลด กูบ่งึดจังซี่น่ะนะนี่คือ กลยุทธ์ใหม่ที่เขากำลังปรับนะครับนำมาใส่ในการ ที่ เรียก ยอดคนเบิ่งนะครับ มันก็แล้วแต่กลยุทธ์เพิ่นดอกครับบ่ว่ากันแต่ว่าอันสิ่งที่มันผิดสิ่งที่เพิ่นห้ามนั้นอย่าไปเฮ็ดนะครับเพราะว่า มันบ่แม่นแนวดีบ่สมควรบ่ถูกบ่ควร ถ้าให้คนว่าแล้วสังคมมองบ่ดีแล้ว มันก็อายคนเด้ บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วตัวเจ้าของดี สำบายอกสำบายใจ ได้เงินมันก็แม่นอยู่สุดท้ายก็ลูกนี่ล่ะครับ เอ่อต้องถือว่าบ่มองวางซั่นเออพ่อแม่มึงเดี๋ยวหาเขาไปล้อกันมันก็บ่แม่นเนาะครับเนาะแม่นเด็กน้อยก็ตามนะครับบางคนมันรู้เรื่องแล้วเด้ บ่แม่นว่าเขาบ่รู้ได้ที่ไปอยู่จั่งซั้น มันบ่ดีแม่นเขาบางเที่ยเขาก็เบิ่งสื่อโซเชียลเด้อครับเด็กน้อยมันเปิดเร็วเด้โทรศัพท์ซุมื้อนี้มันรู้จักมันบางคนมันเก่งกว่าผู้ใหญ่พุ่นเด้ นี่คือว่าตัวเจ้าของฮู้ฮู้ผู้เดียวเด้อครับ มันเปลี่ยนไปแล้วครับสังคมยุคนี้มันพัฒนาไปขนาดนั้น ทุกคนที่ อยู่นะครับหรือว่า เล่นกับโซเชียลนี่สิฮู้ครับ นี่คืออาจจะเป็นกลยุทธ์ใหม่ของเพิ่นเด้อครับเฮาก็พิจารณาเบิ่งว่าสิ่งไหนที่เพิ่นเฮ็ดมันแม่นจั่งใดนะครับ เหมาะสมบ่เหมาะสมเฮาก็คิดเบิ่งเอาครับ ดีก็จั่งสนับสนุนตนแล้วครับบ่ดีสิไปสนับสนุนมันก็บ่แม่นเนาะครับสิไปสนับสนุนคนผิดมันก็บ่ถูกบ่ควรแล้ว เฮ็ดแบบนี้เนาะครับเนาะ นี่แหละครับคือความคิดเห็นแค่บางส่วนนิดๆหน่อยๆที่เอาออกมาเว้ามาว่ากันครับ หลายคนก็คิดเห็นหลายอย่างเนาะครับเนาะดีบ่ดีทุกคนก็ฮู้อยู่ดอกครับว่าสมควรสิเฮ็ดจั่งใดนะครับบ่แม่นว่าสิเอาแต่ใจตัวเจ้าของบ่แม่นครับ นี่นะครับมันเฮ็ดให้คนมองคนว่าเฮาเด้อครับเด้อว่าดีหรือบ่ดี สุอย่างมัน บ่ต้องบอกต้องสอนกันแล้วครับใหญ่กันพอแห้งแล้วเนาะบ่แม่นใหญ่ธรรมดานะครับจนมีลูกมีเต้า มันก็ต้องฮู้แล้วล่ะครับ มันบ่แม่นเด็กน้อยนะครับคนอยู่ใกล้ๆก็บอกกันนะมันสนับสนุนกันว่าเฮ็ดโลดลงไปโลดบ่สนบ่นั่นบ่นี่นี่คือรายได้ของกูจังซั่นบ่ครับ มันบางเที่ยมัน บ่ถูกเนาะสังคมเขานี่ว่าก็ ก็ปรับปรุงแหน่ดีกว่านะครับอย่าสะสู้หกกันหลายในสิ่งที่บ่ถูกบ่ควรนะครับเห็นหลายครั้งนะครับสู้หกกันแต่แนวแบบนี้ล่ะบ่ถูกก็ว่าดี ก็แล้วแต่ล่ะครับคิดแบบใดก็เฮ็ดเอาโลดครับ